สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันอีกเช่นเคยนะผมก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเลยกันนะครับ
โอเคครับทุกคนก็คลิปนี้นะครับจะมาทำการรีวิวเวลตันทุกคนแล้วก็รีวิวค่าพลังของสาม Legendary ที่ไม้เปิดสัปดาห์นี้นะครับผมหรือว่าสาม Legendary ของสิงห์บลู CHELSEA นั่นเองครับผมนำทัพโดยดิดิเย่ดร็อกบานะคนแฟรงค์แลมพาร์ดและปีเตอร์เช็คนั่นเองนะครับก็มีใครค่าพลังตันเท่าไหร่กันบ้างนะคนแล้วก็ค่าพลังโหดยังไงกันบ้างก็มารับชมกันในคลิปนี้เลยนะครับมาเริ่มกันที่คนแรกนะคนนั่นก็คือดิดิเย่ดร็อกบานั่นเองนะครับสำหรับดิดิเย่ดร็อกบานะคนเลเวลหนึ่งอยู่ที่ แปดสิบเก้า นั่นเองนะครับผมแล้วก็เมื่ออัพจนตันนะครับจะอยู่ที่ เก้าสิบห้านั่นเองนะทุกคนแล้วก็เมื่ออยู่ในค่าทีมที่ตัน หนึ่งร้อยด้วยคนก็จะตันอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด นั่นเองนะครับตามนี้เลยทุกคน และในส่วนของรายละเอียดค่าพลังทุกคนจะอยู่ในส่วนของเกมรุกนี่นะครับผมสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบสามนี่นะครับผมแล้วก็ Physical Contact ทุกคน เก้าสิบเอ็ด นั่นเองครับประมาณนี้เลยทุกคนสำหรับดิดิเย่ดร็อกบานะครับในส่วนของการอัพครับทุกคนก็อัพไปที่ Shooting สี่ นะครับผม Dribbling สี่ นะครับ Dexterity สี่ครับทุกคนแล้วก็ Lower Body Stat สี่นั่นเองนะครับสำหรับดิดิเย่ดร็อกบาทุกคนอัพตามนี้นะครับแล้วก็เมื่ออยู่ในค่าทีมตัน หนึ่งร้อย นะครับผมก็จะอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เลยนั่นเองนะครับ ตามนี้ครับทุกคนย้ำอีกทีนะครับ Shooting สี่ครับทุกคน Dribbling สี่นะครับ Dexterity สี่ครับทุกคนแล้วก็ Lower Body Stat สี่นั่นเองนะครับ ตามนี้เลยทุกคนจะได้ดิดิเย่ดร็อกบาทุกคนตันอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ โอเคทุกคนไปต่อคนที่สองผมนั่นก็คือแฟรงค์แลมพาร์ดนี่นะครับสำหรับแฟรงค์แลมพาร์ดทุกคนเลเวลหนึ่งอยู่ที่ แปดสิบเก้าผมเมื่ออัพจนตันจะอยู่ที่ เก้าสิบสี่ นั่นเองนะครับ และเมื่ออยู่ในค่าทีมตัน หนึ่งร้อยทุกคนหรือว่าทีม playstyle ตัน หนึ่งร้อยนี่เองนะครับผมก็จะอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เลยทีเดียวนะครับตันเท่ากับดิดิเย่ดร็อกบาเลยนะทุกคน ในส่วนของรายละเอียดค่าพลังนะครับผมสูงสุดอยู่ที่ Kicking Power นะครับผมพลังการยิงนั่นเองนะครับสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบสอง เลยนะทุกคน และในส่วนของการอัพนะครับผมสำหรับแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับก็อัพไปที่ Dribbling สี่นะทุกคน Dexterity สี่นะครับ Lower Body State สี่นะทุกคนแล้วก็ Defending สี่นั่นเองนะครับตามนี้เลยทุกคนก็ เมื่ออยู่ในทีม playstyle ตัน หนึ่งร้อยทุกคนจะได้แฟรงค์แลมพาร์ดตันอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด นั่นเองนะครับย้ำอีกทีนะทุกคน Dribbling สี่นะครับ Dexterity สี่ครับทุกคน Lower Body Stat สี่นะครับผมแล้วก็ Defending สี่นั่นเองนะครับตามนี้ทุกคนจะได้แลมพาร์ดในค่าพลังที่สูงที่สุดนั่นเองนะครับ และไปต่อคนต่อมาบนรู้ว่าคนสุดท้ายในแพ็คนี้นี่เองครับผมสำหรับปีเตอร์เช็คนะครับตำแหน่ง goalkeeper นะทุกคนเป็นผู้รักษาประตู No One เลยผมในภาคที่แล้วนะครับก็ค่อนข้างเหนียวเลยนะครับ ในภาคนี้ก็เลเวลหนึ่งอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด นะทุกคน และก็เมื่ออัพจนตันก็จะอยู่ที่ เก้าสิบสามนั่นเองนะครับ และเมื่ออยู่ในทีมที่มี playstyle ตัน หนึ่งร้อยทุกคนก็จะอยู่ที่ เก้าสิบหก เลยทีเดียวนะครับในส่วนของรายละเอียดค่าพลังก็ทุกคนอย่างที่รู้กันนะครับว่าเป็นผู้รักษาประตูทุกคนก็ตามนี้เลยนะครับผม เก้าสิบ แปดสิบสี่ แปดสิบสาม แปดสิบเก้า และ แปดสิบแปด นั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของการอัพเลเวลนะทุกคนสำหรับปีเตอร์เช็คนะครับอัพไปที่ Aerial Stat สี่นะทุกคนแล้วก็ จี เค หนึ่ง อัพไปสี่นะครับ จี เค สอง อัพไปสี่และ จี เค สาม อัพไปสี่นั่นเองนะครับสำหรับปีเตอร์เช็ค ก็ตามนี้เลยทุกคนย้ำอีกทีนะครับ Aerial Stat สี่ครับทุกคนแล้วก็ค่าพลังผู้รักษาประตูครับผมอัพไปอย่างละสี่นั่นเองครับ ตามนี้เลยทุกคนจะได้ปีเตอร์เช็คนะผมตันอยู่ที่ เก้าสิบหก เลยนี่นะครับผมเมื่ออยู่ในทีม playstyle ตัน หนึ่งร้อยนี่นะครับโอเค ประมาณนี้ทุกคนสำหรับสาม Legendary ที่ไม้เปิดในสัปดาห์นี้ทุกคนก็อยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะทุกคนคอมเมนต์คนไหนก็ขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดกันไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
I'm unstoppable, do the impossible. I'm irresponsible, yet I'm phenomenal. I got an arsenal, I'm dropping bombs, you know. No, I'm not stopping, no. Conquer the obstacle. To the top, here I go, think I'm chosen to be the king of rock, think the people have spoken. I can hear the tick tock of the clock, I'm in motion. So now I'm gonna pop, causing all this commotion. Yeah. Sometimes I think that I'm unstoppable. Yeah. Ready to go, man, lock and load.